สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel โอ้โหสมัยนี้นะครับอะไรนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ กรณีแพรวๆกับซันเนี่ยคือขึ้นไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะขายของ ขายออนไลน์ไลฟ์สด ขายกาแฟ นะฮะทุกคนทำมาหากินครับแพรวๆกับซันก็เป็นอะไรที่น่ารักแต่งชุดไทยมาขายของแต่มีคนเนี่ยเอาไป เอาไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผสมปนเปื้อนะครับผสมกันเอาไปเปรียบเทียบกัน แล้วก็หาว่าซันกับแพรวเนี่ย ก๊อปของเขานะเอาของเขามาได้ยังไงเขาแต่งชุดไทยแบบนี้สวยกว่าตัวเองไปก๊อปของเขามาได้ยังไงก๊อปนี่ขี้โกงเล่นเกมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วคุณได้ไปแหกตาดูแถว อยุธยาหรือเปล่าล่ะ คุณลองไปแหกตาดูนะครับคุณจะรู้ว่า ห้องเสื้อ เต็มไปหมดเลยชุดไทยก็เช่ากันเนี่ยแต่งตัว ไปดูปราสาทดูกรุงเก่า นะครับ ฝรั่งเยอะมากแต่งชุดไทยแล้วบางคนแต่งก็ดูดีคนไทยเห็นฝรั่งแต่งดูดีเว้ยเออทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าของประเทศ พอคนไทยแต่งคนไทยแต่งแล้วออกมาดูหล่อดูสวยเพราะว่าชุดของไทยเนี่ยมันจะมีความคลาสสิกมันจะมีความเพชรปักเลื่อมมันจะมีความแวววาวและผู้ชายผู้หญิงใส่ออกมามันจะดูแบบเออหน้าเกรงขามผู้ชายเหมือนท่านคุณผู้หญิงก็เหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนางเอกปะ <laughs> ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้หญิงก็เหมือนกับแม่นางอ่าคุณนายแม่นางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้สันทัดเรื่องอ่าคำ อะไรแบบนี้เนาะพวกจักจักวงวงบ้าง ไม่รู้อ่ะครับคือเราก็แค่ไม่อยากให้ ใครเอาซันกับแพรวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใครเพราะว่าต่างคนต่างก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะ อย่างที่เคยพูดกันช่วงนี้ก็เดือดหน่อยเรื่องของอ่าเรื่องงานเป็นทุกที่เป็นทุกคู่เป็นทุกอนูนะครับทุกที่ทุกอนูมันเป็นเหมือนกันหมดเศรษฐกิจไม่ดี นะครับบอสโดนก็ออกมาบอกอีกว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงนี้งานน้อย นะครับอย่าแอปนะครับอย่าแอปอย่าทำเป็นโอ้ยดีตลอด perfect ตลอดมีงานตลอดโชว์นู่นโชว์นี่นะโชว์รถโชว์อะไรไม่ไม่จำเป็นครับจะโชว์อะไรก็แล้วแต่มันเป็นปัญหาของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณเรื่องของคุณเลยคนอื่นเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนี้นักเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาจะไม่ชื่นชมหรือไม่ไปอ่าอะไรกับใครมากมายถ้า เขาไม่รู้จักกันวงเล็บถ้าเขาไม่รู้จักกันแต่ถ้าเขารู้จักกันเป็นเพื่อนเนี่ย เขาต้องแสดงความยินดีดีใจหรือ อ่าให้พรอวยอะไรก็ได้ให้ให้เพื่อนเราเนี่ยมีความสุขเนี่ยเพื่อนที่ดีก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาไปอวยคนอื่นมั่วซั่วเพราะสมัยนี้มันอยู่ยากครับคนเห็นแก่ตัวมันเยอะแล้วก็อ่ะพูดในเรื่องของไอ้นี่ก่อนเรื่องของการโยงกันไปโยงกันมาแล้วก็คิดว่าแพรวๆกับซันไปก๊อป คือคอนเทนต์เนี่ยแอดดิวจะบอกเลยว่าแอดดิวพูดเกี่ยวกับเรื่องของการก๊อปปี้ การเอาอ่าชีวิตหรือสไตล์ไลฟ์สไตล์ของคนอื่นเนี่ยมาลงเป็นชีวิตตัวเองก๊อปแม้กระทั่งเสียงก๊อปแม้กระทั่ง การหัวเราะหรือการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะมันก๊อปได้หมดถามว่าทุกคนมีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์แต่ถ้าไม่ใช่เป็น product ที่จด ทะเบียนในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องรู้จักกันอะไรเงี้ยก๊อปกันได้ไม่เป็นไรหรอกการก๊อปกันการใส่เสื้อเหมือนกันมันไม่ได้ฆ่าใครตายครับแต่แค่อย่าไปใส่เสื้อที่เป็นรูปหน้ากับตัวเขาละกันนะเออจะสีดำชุดไทยเนี่ยคุณเอามาเปรียบเทียบสิคุณเอาชุดไทยมาเปรียบเทียบกันสองคู่เนี้ยคู่ที่แอดบอกอ่ะน่าจะรู้นะคู่ใครนะคู่อ่า พอๆกับคู่ผยบเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยกับน้องซันเนี่ย มันไม่เหมือนกันมันคนละลายกันนะครับไม่อยากให้เปรียบเทียบเพราะมันคนละส่วนคนละลายคนละล้าน นะใช่ไหมคนละล้านไหมเออแต่ทำไมเขาถึงอยู่ได้เขาถึงไม่สนใจเพราะว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตไง แพรวๆเขาโตกว่า วุฒิภาวะเขาก็มีต่างคนต่างใช้ชีวิตในวิถีใครวิถีมันการใช้ชีวิตของแพรวๆเนี่ยกับซันเนี่ยก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับรู้จักการยุมหัวบ้างทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างมันก็เหมือนกับอ่า คนที่เป็นแฟนกันธรรมดาเนาะก็เป็นธรรมดาแต่สำหรับบิ๊กเนี่ยอันเนี้ยแอดิวเข้าเข้าไม่ถึงไม่รู้ว่าเบสกับบิ๊กจะรู้สึกกันยังไงแต่ที่แท้จริงคือแอดิวมีความวิเคราะห์ว่าน้องเบสเนี่ย เป็นลูกกตัญญูนะแล้วก็น้องเบสเนี่ย ก็ได้ให้เงินครอบครัวแล้วก็ช่วยใครไว้หลายคนน้องจึงต้องทำงานก่อนที่จะไปคบใครเพราะการไปคบคนคนหนึ่งหรือการไปไปมีแฟนนะมันจะต้องใช้พลังงานนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องของอ่าเวลาแล้วก็งานด้วย ควบคู่กันไปนะอันนี้คือตอบแบบหลักสามัญชนแต่ถ้าตอบแบบดารา มันก็แล้วแต่ถึงเวลาก่อนค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย นะครับอย่างแพรวๆเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะ โดนเรื่องต่างๆเรื่องของ อ่าการให้สัมภาษณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอกันในใน อี พี ต่อไปนะครับการให้สัมภาษณ์ว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยต่าง ลุมโจมตีแพรกับซันเยอะมากๆแต่ถามว่าแฟนคลับเขาเดือดร้อนไหมเขาก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะเขาทำใจไว้แล้วเขารู้ว่ามันต้องเกิดอะไรที่เป็นดราม่าอะไรที่เป็นแสงนะครับเขาไม่ได้เข้าไปหาแสงนะ แล้ว สื่อต่างๆเนี่ยก็ไม่เคยทิ้งเขาเพราะว่าทุกครั้งที่พูดเนี่ยมันคือเรื่องจริง แต่คนก็ไป คิดนู่นคิดนี่เพราะไม่ชอบเขา ก็มีเหมือนกันนะครับ ในความเป็น ศิลปินนะครับเขาเรียกว่าการการทำอะไรที่มันคล้ายๆและเหมือนกัน มันเป็นการช่วยเหลือกันในในทางที่ที่ดีนะครับโปรโมทชุดไทยไปเลย ใส่ชุดไทยสวยจะตายถ้าไปห้ามเขาห้ามใส่เหมือนกันไม่ได้หรอกคุณไปห้ามเขาไม่ได้หรอกคุณไปห้ามเขาเท่ากับคุณห้ามพ่อแม่ตัวเองหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดพ่อกับแม่ได้ใส่ชุดไทยขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องไปกราบตีนแพรวๆหรือเปล่า หรือจะไปกราบตีนผู้ใหญ่บ้านหรือยังไง อ่ะเป็นคนตรงๆนะครับพูดตรงๆอ่าแต่จะ ไม่ทำร้ายใครและไม่ไปก้าวก่ายใครแน่นอนแอดดิวนะอืม คุณก็ต้องคิดนะแพรวๆเขารู้เขาคิดเป็นเขารู้ว่าการใส่ชุดไทยเนี่ย มันไม่ได้ผิดกฎหมายและไม่ได้ก๊อปปี้ใครมาแต่ไอคนที่พูดเนี่ยระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะโดนฟ้องอีกรอบเพราะช่วงนี้นางกำลังขึ้นแพรวๆกำลังฮึกโหม ฮึกโหมฮึกโหมฮึกโหม <laughs> ฮึกเหิมโอ้ย แพรวๆกำลังฮึกเหิมอ่าช่วงนี้นางกำลังแบบ มีพลังมี power เพราะว่าหนึ่งเลยคือนางไม่ได้รับละครช่องเจ็ดเนาะนางก็เลยต้องไปตามเส้นทางของนางนั่นก็คือการเล่นคอนเสิร์ตหมอลำนะครับแล้วก็รับงานต่างจังหวัดไปเยอะเวลาก็ไม่เคยพอในเรื่องของกิจกรรมด้วยเรื่องโปรเจกต์ที่จะต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงมานั่งคิดกันแล้วการมานั่งทำโปรเจกต์เนี่ยมันค่อนข้างเครียดเมื่อเครียดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าดิ้งรั้งกัน นะครับเป็นธรรมดานะเจอกันนานๆทีเนี่ยแหละถึงบอกไงว่าอย่าไปเปรียบอันนี้พูดถึงแฟนคลับนะไม่ได้พูดถึงศิลปินศิลปินเนี่ยนะว่าจะเป็นบิ๊กเบสแพรวซันเขารู้ดีหมดเรื่องแบบเนี้ยเขาผ่านมาแล้วเขารู้ว่าอะไรเป็นยังไงควรจัดการยังไงนะครับแล้วก็อย่าไปคิดว่าตัวเองอยู่สูงส่งคิดว่าคนอื่นจะมาเหนือกว่าตัวเองแล้วตัวเองเหนือที่สุดเก่งที่สุดใครจะมาก๊อปปี้ใครจะมาอะไรฉันฉันไม่ยอมฉันไม่ชอบลืมตัวครับ คุณลืมตัวครับอันนี้พูดลอยๆที่ลืมตัวที่บอกว่าลืมตัวก็เพราะว่าคุณไม่รู้หรอว่าชุด ชุดไทยเนี่ยเขาก็แต่งกันทั้งประเทศอ่ะ เออมีคุณคนเดียวเหรอที่ห่วงเสื้อคุณเป็นเจ้าของห้องเสื้อเหรอ หรือคุณเป็นเป็นใครอันนี้พูดถึงคนอื่นหมายถึงหมายถึงคนคนที่อคติไม่ดี นะครับอันนี้หมายถึงคนที่ทัศนคติแย่นะไม่เกี่ยวกับบิ๊กนะเพราะว่าบิ๊กกับเบสเนี่ยเขารู้เขารู้ดีแหละว่าเดี๋ยวก็จะมีคนแต่งตัวเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อาจจะไม่ใช่คู่ของแพรวซันก็ได้เพราะว่าเมื่อคืนที่แอดดิวเห็นเนี่ยลอยกระทงเนี่ย ก็ใส่กันก็มีก็เต็มไปหมดเลยอ่ะเพราะสิทธิ์ของใครสิทธิ์ของมันแต่ถ้าเกิดมาใส่เสื้อซ้ำแล้วเป๊ะทุกอย่างเป๊ะหมดอันนี้เขาเรียกว่าก๊อปปี้ นะทีหลังจะช่วยวิเคราะห์อะไรเอาสมองมาด้วยนะครับเขาเรียกว่าก๊อปปี้ถ้าเหมือนกันทุกอย่างแต่ มันไม่เหมือนกันเลยทั้งเบ้าหน้าทั้งโอ้ชุดมันคนละแบบจ้ะนะ มันเป็นคนละแบบแต่มันคือแค่ชุดไทยเท่านั้นแหละนะครับอ่าก็คือมาไลฟ์สดขายของจะขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาเลือกที่จะปฏิบัติเลือกที่จะ present ตัวเองในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนเข้ามาซื้อหนึ่งเลยคือการวางตัวนะครับแล้วก็สไตล์ของใครของมันขายของขายแบบเป็นธรรมชาติและที่สำคัญนะครับเวลาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานของไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวนั้นหรือสินค้าตัวนี้คือต้องพูดด้วยความจริงใจแล้วก็ต้องขายแบบจริงๆจังๆเพื่อให้คนรับรู้ว่ามันใช้ยังไงมันกินได้จริงหรอมันอะไรทำได้ขนาดนั้นเลยหรอหรืออย่างเงี้ยคือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าแฟนคลับบางคนน่ะถามเยอะแล้วคุณก็อย่าไปรำคาญนะครับ อย่าไปรำคาญลูกค้าเด็ดขาดเลยถ้ารำคาญลูกค้าแม้แต่คนเดียวนะครับคนเดียวเนี่ย เหมือนมือมันถือน้ำมันอยู่เนี่ยนะ มันลาดทีเดียวเนี่ยคือไฟวอดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับคือหมายถึงว่ามันมีแค่ตัวมันคนเดียวเนี่ยนะมันถามแค่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างฟังก์ชันใช้ยังไงแล้วไม่ไปตอบเขาเนี่ยนะ มันก็อาจจะไปบอกคนอื่น ว่าช่องนี้ไม่ดีนะ ร้านนี้ไม่ดีนะร้านนี้ขายของไม่ไม่ตอบลูกค้าเลยไม่รู้มีอะไร ที่มีประโยชน์หรือเปล่าที่สะอาดหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นของของทานของกินกาแฟเนี่ยใจสั่นหรือเปล่ารสดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคำตอบเพราะมีคนที่เป็นแฟนคลับแพรวๆน่ะซื้อไปลองแล้วปรากฏว่าของก็ดีจริงๆครับ ของแพรวๆดีจริงๆในเรื่องของ coffee อันนี้ confirm อีกทีหนึ่งนะอ่ะโอเคก็เป็นเรื่องราวของ พวกจุกจิกหยุมหยิมนะไม่จบไม่สิ้นของคนที่อยากจะหาเรื่องปั่นให้แพรวกับซันทะเลาะกันแล้วก็ปั่นให้บิ๊กโมโหจะได้มีคอนเทนต์ไอ้พวกขายข่าวเขียนข่าวมันจะได้เอาไปทำข่าวกันนะ บิ๊กเขาฉลาดเขารู้ทันแพรวเขาก็รู้ทันนะครับเขาฉลาดเราไม่ต้องไปกราบตีนใครด้วยนะว่าขอโทษอะไรนู่นนี่ <laughs> ไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่พระเจ้าครับนะตัวเราเองต่างหากเป็นพระเจ้าพระเจ้าคือตัวเราเราคือคนกำหนดและเป็นผู้กำหนดไม่มีใครเอามาตรฐานของเขามาวัดกับเราได้เพราะตัวเราก็ชอบในแบบเราเราปฏิเสธการซื้อของการขายของได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นสินค้าของ Big Finland หรือสินค้าของแพรวพราวแสงทองเราสามารถปฏิบัติได้โดยการที่เราไม่ซื้อไม่สั่งโดยที่ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับอ่ะวันนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับส่วนเรื่องต่อไปนี่อ่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ บิ๊กใช่ไหมหรือยังไง เรื่องอ่าน่าจะเกี่ยวกับ แพรวๆกระซิบอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวไปฟังกันนะครับสวัสดีครับช่วงหน้าครับช่วงหน้า